จุดอ่อนของคนก็คือแอ้งดีแค่ไหนก็ไม่เคยพอ แม้ทีมกำลังจะเป็นแชมป์แฟนๆนกแดงก็ยังบ่นว่าเอ้ยผลงานไม่แคร์มันดีอ่ะแต่ไม่สะใจมันไม่ซื้อใครเข้ามาเลยอ่ะปรัชญาของฮิวส์ก็คือใช้เงินมันง่าย แต่ใช้สำหรับการซื้อคนที่ใช่เนี่ย มันไม่ง่ายนะ ซึ่งช็อตเด็ดที่สุดของสล็อตก็คือการพัฒนาผู้เล่น ดังนั้นคุณจะซื้อใหม่ใช้เงินทำไมอ่ะในเมื่อเราสามารถจัดไปใช้ของที่เรามีอยู่ได้ช่วงแรกๆนี่ทีมขาดกองกลางเน้นรับ แฟนๆก็บ่นบ่นบ่นบางคนก็แพงไป บางคนค่าเหนื่อยก็สูงไป บางคนมีครบแต่ก็ไม่อยากมา สุดท้ายลิเวอร์พูลปั้นคนที่ทีมมีอยู่แล้วไรอัน กราเวนเบิร์ก จนวันนี้กลายเป็นนักเตะกลางรับอายุต่ำกว่า 23 top 3 ของโลกไปแล้วไรอันเนี่ยเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้ว ตอนนั้นซื้อมา1,000 ล้านฮะวันนี้ถ้าจะขายต้องมีอย่างน้อย 2,000 ล้าน ความเหนือชั้นของผอ.กีฬาวัย 45 นี่ขึ้นไปอีกขั้นนะเขาเสริมในจุดที่เราคาดไม่ถึง เขาเสริมในจุดที่เรารู้สึกว่าตรงนี้มันดีอยู่แล้ว โกฮะ อาริซอน เบคเก้เนี่ยเป็นโกบราซิเลียนวัย 33 อยู่กับทีมมาถึง 7 ฤดูกาล ทุกคนคงบอก happy อยู่ต่ออีกได้ไหม อยู่นานๆไปเลย แต่ฮิวส์มองว่าจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีแต่ขาลงแล้วก็ปัญหา ดังนั้นซีซั่นหน้าลิเวอร์ปิดดีลเรียบร้อย ดึงจิออร์จี มามาดาชวิลลี่โกทีมชาติจอร์เจียครับ ซึ่งเด็กกว่าเบคเก้7 ปีแถมสูงกว่าอีกถึง 4 เซน โดยมี 3 ข้อดีฮะ 1. ถ้าโกคนเดิมฟอร์มร่วง นกแดงมีคนแทน 2. สัญญาของเบคเก้เหลืออยู่แค่ 2 ปี ไม่มีอะไรแน่นอน ดังนั้นหากฟ้าผ่าเขาอยากจะย้ายทีม ก็มีคนแทนอยู่แล้ว 3. อนาคตมั่นคงฮะ ถ้าจิออร์จี้ที่จะย้ายมาในฤดูกาลหน้าจากทีมค้างคาวบาเลนเซียเนี่ยถ้าเขาเล่นได้ถึงอายุ 33 หมายความว่าลิเวอร์จะไม่ต้องซื้อโกใหม่ สามารถใช้จิออร์จี้ไปได้ยาวๆ อีกถึง 8 ปี แถมราคาดีซะอีก จริงๆ ค่าตัวของเขาในตลาดเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 2,000 ล้านบาท แต่เนื่องจากสภาพการเงินของบาเลนเซีย ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 18 แล้วก็เสี่ยงตกชั้นบอลสเปนเนี่ยสภาพบัญชีไม่ดีฮะก็จึงได้เข้ามาในราคาลด 50% เหลือ just 1,000 ล้าน และเมื่อพูดถึงคำถามที่สำคัญที่แฟนลิเวอร์พูลคุยกันทุกวันเนี่ยอนาคตของ 3 คนสำคัญแบ็คขวาอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังกลางแคปตันฟันไดค์และกองหน้าเบอร์หนึ่งพรีเมียร์ลีกโมซาลาห์เนี่ยอีกแค่ 4 เดือนสัญญาเขาจะหมดจะย้ายไปไหนก็ได้แบบฟรีๆดังนั้นถ้าเขาอยากได้ค่าเหนื่อยเพิ่มก็จ่ายไปดิฟ้า รอห้าอะไรผอ.นกแดงเนี่ยคุยกับคนวงในสั้นๆแต่สุดสำคัญว่า